ครับแล้วก็เรื่องที่ 4 Integration of Inverse Trigonometric Function จากโจทย์ dx ส่วนด้วย root 2x ลบ 2x จากตรงนี้เรามาแปลงค่าตัวด้านล่างกันก่อน ก็คือแปลงไอ้ตัวนี้เป็นลบ x กำลังสองลบ 2x สังเกตว่าไอ้สองฝั่งนี้มีค่าเท่ากัน จากนั้นเราจะเติม 1 กับเติมบวก 1 กับลบ 1 เข้าไป เพื่อให้สามารถหาค่าได้ จากตรงนี้มันเข้าสู่ผลต่างกำลังสองสมบูรณ์ หน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองก็จะได้ออกมา หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองตัวนี้ พอถึงตรงนี้เราก็แทนเข้าไปในโจทย์ ก็คือตัวนี้ ถึงตรงนี้เราก็กำหนด u u เท่ากับ x ลบ1 du จึงได้ 1 ดังนั้น du เท่ากับ dx เมื่อ du เท่ากับ dx ก็จะได้ว่า du ส่วนด้วย square root 1กำลังสองลบ u กำลังสองที่เป็นอย่างนี้เพราะว่ามันจะเข้าสูตรตัวนี้ u ส่วนด้วย square root a กำลังสองลบ u กำลังสองเท่ากับ sin กำลังลบ1 u ส่วน a บวก c sin กำลังลบ1มีค่าเท่ากับ arc sin เราก็จะได้ arc sin ของ u u ส่วน a u คือ x ลบ1ส่วน a ก็คือ 1ก็ไม่ต้องเขียนก็ได้ แล้วก็บวกด้วย c ขอบคุณครับ